รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งจำนวน 15 โครงการ ครอบคลุม 11 จังหวัด เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และหนึ่งในนั้นคือจังหวัดกาญจนบุรี กับ 2 พื้นที่ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ คืออำเภอเลาขวัญ และอำเภอห้วยกระเจา เริ่มต้นครั้งนี้นะคะเราจะพาไปกันที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีกันก่อนค่ะ ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นอีสานภาคกลางมาหลายสิบปี จากปัญหาการขาดแคลนน้ำ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ก็ได้สร้างความหวัง สร้างความสุขให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากค่ะ
ตำบลหนองฝ้ายของผมมันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งซ้ำซากนะแห้งแล้งซ้ำซากติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ตั้งแต่ปี 61 62 63 มาเนี่ย ฝนแรงมากทำให้แหล่งน้ำต่างๆที่ว่าเคยเป็นน้ำอุปโภคบริโภคของชาวบ้านในตำบลหนองฝ้ายเนี่ยเกิดขาดแคลนแห้ง นะครับขาดแคลนแห้งชาวบ้านก็เดือดร้อนต้องไปเข็นน้ำจากที่อื่นมาใช้ นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลเรามีจุดจ่ายน้ำอยู่ที่เดียว นะครับก็ชาวบ้านก็ต้องมาเข้าคิวกันตั้งแต่เช้า แทนที่ว่าจะเอาเวลาที่มาเข้าคิวเอาน้ำไปประกอบอาชีพเขาต้องมาเสียเวลาตรงนี้ครับ ทีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกับผู้นำหมู่บ้าน นะครับก็คิดกันว่าจะทำยังไงแก้ปัญหาอันนี้ให้ชาวบ้านครับก็เลย ทำเรื่องเสนอขอไปยัง สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต2สุพรรณบุรีนะครับให้มาสำรวจขุดเจาะในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ของท่านกำนันพนมล้อมวงนะครับที่เขาบริจาคที่ให้ก็มาสำรวจขุดเจาะบ่อแรกก็ ปรากฏว่าได้น้ำเยอะนะได้น้ำเยอะพอดี พอน้ำเยอะทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลก็รายงานไปถึงท่านอธิบดีนะครับท่านอธิบดีก็เลยเข้ามาดูโครงการว่า ถ้าน้ำเยอะงี้เราก็ทำเป็นโครงการขนาดใหญ่เลยไหม เพื่อให้แก้ปัญหาให้ครอบคลุมทีเดียวทั้งตำบลนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปได้โครงการนี้ครับ ก็รู้สึก เป็นโอกาสดีนะครับของ พี่น้องชาวตำบลหนองฝ้ายนะทั้งที่เมื่อก่อนขาดแคลนน้ำแม้กระทั่ง น้ำกินน้ำใช้ เรื่องน้ำการเกษตรก็ไม่ต้องพูดถึงสมัยก่อนก็ต้องรอน้ำธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นความหวังของพี่น้องของตำบลหนองฝ้าย ว่า ต่อไปนี้เราเรื่องน้ำกินน้ำใช้คงจะไม่เดือดร้อนแหละ ทีนี้น้ำที่เหลือจากน้ำกินน้ำใช้ ก็ยังได้ความอนุเคราะห์จากท่าน สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับมาช่วยดำเนินการต่อยอดให้นะ
ตำบลหนองฝ้ายเราเนี้ย เรียกว่าทางอำเภอครับมันไม่มีแหล่งน้ำที่ถาวร ไอ้ตรงของผมเนี้ยมันเหมือนทางผมเป็นคนทดสอบก้อนกรมทรัพย์ ผมเจาะบาดาลขนาด60 เมตร ผมก็ใส่เสมอไอ้ขนาด3แรง2 นิ้วได้2 ตัว ปีตั้งแต่ปี57มาก็แรงมากมายอ่างเก็บน้ำก็แห้งหมด ไอ้ปี63 62ก็ ทางทหารก็แรงก็ไม่รู้จะไปเอาน้ำที่ไหนแจกก็มา ผมก็ตั้งทำเป็นงวงช้าง ให้ทหารเอาไปแจกชาวบ้าน และชาวบ้านก็มาข้อไอ้ทั้ง1,000 ลิตรเอาไปผมเองมีทางโซลาร์เซลล์ทาง ไฟฟ้า ก็ไม่ได้เก็บเงินเขาก็ คนชาวบ้านเขาลำบากกว่าผมเยอะ ยาเนเปียตรงนี้ผมทำ100 กว่าไร่ ผมต้องปล่อยยาทิ้งเพื่อจะให้ชาวบ้านอยู่รอดก่อน ที่นี้มันทั้งได้เกิดโครงการเนี้ยท่านกำนันสมนึกแสงอิน เป็นอดีตกำนันเก่าและเคยเป็นนายกอยู่สมัยหนึ่ง เขาก็มาข้อผมว่า ข้อพื้นที่เจาะทดสอบว่ามันนำดีไหม พอเจาะทดสอบแล้วนำมันมหาศาล บ่อหนึ่ง40-50 คิวต่อชั่วโมง ท่านอธิบดีศักดาก็มาดูเห็นแล้วดีก็เลยอนุมัติให้ว่า28 ล้านกว่ารวมๆ29เหมือนกับเขตสุพรรณ พอเจาะบ่อที่ซ่องอยู่ด้านโน้นออกลืม ก็ ว่าออกดีก็ ให้เป็น60 ล้าน จาก 60 ล้านเจาะไปทั้งหมดครบ 10 บ่อ ก็ทำเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่เราเห็นนี้ ผมและครอบครัวผมตระกูลผม ก็ให้โดยที่ไม่เสียดายอะไรเลย พอรู้ว่าเป็นโครงการราชดำริ ก็ยินดีที่จะ มอบให้ เพื่อถวายในหลวงเรา จะได้ชาวบ้านได้มีกินมีใช้
ปัจจุบันโครงการที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการแล้วเสร็จอยู่ระหว่างการทดลองระบบใช้น้ำ จากการทดลองนะคะพบว่ามีน้ำต้นทุนสำหรับทำระบบประปาหมู่บ้านอย่างเพียงพอและมั่นคง สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งด้านอุปโภคบริโภคและเป็นแหล่งน้ำเสริมสำหรับการทำเกษตรกรรมอีกด้วยค่ะ
องค์ประกอบของ โครงการตรงนี้นะครับ ทุกอย่างจะเป็นไซส์ใหญ่หมด เนื่องจากว่าเป็น ระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะทุกอย่างใหญ่หมด ก็เริ่มจากบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่โครงการของเราเนี่ยได้เจาะบ่อน้ำบาดาล ไปทั้งหมด 10 บ่อ ใน 10 บ่อเนี่ยจะเป็นบ่อขนาด 6 นิ้ว ซึ่งเป็นบ่อเรียกว่าเป็นบ่อสังเกตการณ์จำนวน 2 บ่อนะฮะ วัตถุประสงค์ของการเจาะบ่อสังเกตการณ์ก็เพื่อว่าสำหรับติดตามการเปลี่ยนแปลงทั้งปริมาณและคุณภาพของ แหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่โครงการเรานั่นเองนะฮะและในอีก 8 บ่อที่เหลือเนี่ยจะเป็นบ่อขนาด 8 นิ้วนะครับเป็นบ่อผลิตบ่อผลิตก็คือเป็นบ่อที่สำหรับใช้ในการสูบน้ำเพื่อเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับมา support ระบบประปาเรานั่นเองนะฮะ โดยใน 8 บ่อเนี่ยก็ทำการติดตั้งเครื่องสูบขนาด 15 แรงม้านะครับทุกบ่อจำนวน 8 บ่อนะครับเพื่อทำการเป็นอุปกรณ์ในการสูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาลเนี่ย มายังหอถังเหล็กเก็บน้ำนะครับซึ่งในโครงการเราเนี่ยมีหอถังเหล็กเก็บน้ำ ขนาด 2,000 ลูกบาศก์เมตร หรือ 2 ล้านลิตรนั่นเอง สูบจากบ่อมาใส่ในหอถังเหล็กขนาด 2,000 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยจำนวน 2 ถัง นะฮะ จากนั้นก็จะมีเครื่องสูบเรียกว่าเครื่องสูบแบบ multi-stage สำหรับสูบน้ำจากหอถังเหล็กเก็บน้ำ ขนาด 2,000 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ไปยังหอถังสูง เรียกว่าหอถังรักษาแรงดันขนาด 300 ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือว่า 300,000 ลิตรนั่นเอง ซึ่งมีความสูงอยู่ที่รักษาแรงดันที่ความสูงที่ 30 เมตรนะฮะในโครงการของที่หนองฝ้ายของเราเนี่ยจะมีหอถังรักษาแรงดันจำนวน2ถังนะครับ จากนั้น จากหอถังรักษาแรงดันเนี่ยเราก็ทำการจ่ายน้ำให้แก่ประชาชน นั่นเอง โดยทั้งใช้เพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคนะครับ แต่โครงการของเราเนี่ยก็ได้เสริมเขาเรียกว่าจุดจ่ายน้ำเข้าไป ในจุดจ่ายน้ำของเราเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบนะครับ จุดจ่ายน้ำรูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นจุดจ่ายน้ำเพื่อการ อุปโภคนั่นเอง หรือที่เรียกว่าเราเรียกว่า งวงช้างสำหรับจ่ายน้ำอะไรเงี้ยครับ เพื่อสำหรับยามที่เกิดภาวะภัยแล้งหรือวิกฤตในพื้นที่ข้างเคียง สามารถเอารถบรรทุกน้ำหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยมาตวงน้ำจากจุดจ่ายน้ำของเราได้ หรือแม้กระทั่งรถดับเพลิงของ บรรเทาสาธารณภัยต่างๆ สามารถมารับน้ำของเราเพื่อเอาไปทำการแก้ไขปัญหาได้นะฮะในโครงการของเราจะทำไว้3จุดเราจุดจ่ายน้ำรูปแบบนี้นะครับ ก็คือณที่จุดก่อสร้างตรงนี้ อีกจุดหนึ่งจะเป็นอยู่ที่วัดหนองงูเห่า และอีกจุดหนึ่งจะอยู่ที่อบต.หนองฝ้ายนะฮะ ส่วนจุดจ่ายน้ำรูปแบบที่2เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น บ้านน้ำดื่ม เราเรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้และอาคารผลิตน้ำดื่มนะฮะ ในรูปแบบนี้จะทำไว้2แห่ง แห่งแรกเนี่ยจะทำไว้ที่จุดก่อสร้างนี่แหละครับ อีกแห่งหนึ่งจะทำไว้ที่หน้าอบต.เพื่อบริการน้ำสำหรับดื่มได้เลย ชาวบ้านสามารถจะให้อุปกรณ์เนี่ย มาตวงมารับน้ำเพื่อไปบริโภคในบ้านของตัวเองได้เลย โดยที่ของเราเพื่อความมั่นใจสำหรับการดื่มกินของชาวบ้านเนี่ย เราก็ได้ติดตั้งระบบกรองน้ำเรียกว่าเป็นระบบ reverse osmosis นะครับ อัตราการผลิตอยู่ที่ 500 ลิตรต่อชั่วโมง เพื่อให้บริการชาวบ้านให้เกิดความมั่นใจว่าน้ำที่ดื่มเข้าไปเนี่ยสะอาดปลอดภัยแน่นอน น้ำดิบขึ้นมาจากบ่อน้ำบาดาลของเราเนี่ยมีคุณภาพ ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ก็คือ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของน้ำดื่มสะอาด ทั้งองค์การอนามัยโลก WHO และมาตรฐานน้ำบาดาลเองนะฮะผ่านหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเลยมาทำการกรอง ทำระบบกรองตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วมีการฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV เพื่อให้มั่นใจว่านอกจากว่าคุณภาพดีแล้วที่ว่าเป็นมาตรฐานน้ำแร่แล้วเนี่ยยังสะอาดปลอดภัยด้วยนะฮะซึ่งชาวบ้านในอดีตเนี่ย ต้องใช้เงินในการซื้อน้ำนะฮะเฉลี่ยแล้วครอบครัวหนึ่งนะต่อเดือนนะ ว่ากันเป็น 2,000 บาทเลยนะฮะ
พื้นที่ตรงนี้โครงการตรงนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินนะครับซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรรมประมาณ 3,000 ไร่นะครับ มีเกษตรกรประมาณ 5,786 รายนะครับ 1,756 ครอบครัวนะครับ ซึ่งนะครับสปก.มีแนวทางจะต่อยอดโดยการ สร้างระบบกระจายน้ำ ไปสู่แปลงของเกษตรกรในอนาคตนะครับ ซึ่งขณะนี้สำนักพัฒนาพื้นที่ของสปก.นะครับได้ เข้ามา ออกแบบนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในระหว่างการจัดทำของงบประมาณนะครับ ซึ่งคาดว่าในอนาคตนี้นะครับเมื่อเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน มีน้ำสมบูรณ์นะครับเกษตรกรก็จะมีโอกาสเลือกปลูก ผลผลิตหมายถึงพืช ซึ่งเดิมปลูกได้แค่ มันสำปะหลังและก็อ้อยนะครับ ต่อไปเมื่อน้ำสมบูรณ์เกษตรกรก็สามารถเลือกพืชตัวอื่นที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีราคาดีเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรนะครับ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะครับซึ่งถ้าหากว่าเกษตรกรมีรายได้ดีนะครับ ก็จะสร้างโอกาสในการพัฒนานะครับรายได้ของตัวเองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับนอกจากนี้นะครับสปก.ก็จะสนับสนุนด้านความรู้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้านการเกษตร ที่เกษตรกรต้องการนะครับ เพื่อให้เกษตรกรนำไปพัฒนาการประกอบอาชีพของตัวเองนะครับ
คือทั้งน้ำและดินเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของการดำรงชีพนะครับ ดินเป็นแหล่งที่มาของปัจจัย4เพราะฉะนั้นเมื่อมีดินและมีน้ำที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย เราจะได้เพิ่ม ประสิทธิภาพหรือเพิ่มคุณภาพชีวิตของเกษตรกร และประชาชนนะครับ ให้มีการ พัฒนาในสิ่งที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อมีดินแต่น้ำไม่พอเนี่ยโอกาสในการใช้ดิน หรือที่ดินให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่ ถ้าดินดีหรือมีการจัดการดินที่ถูกต้องเหมาะสม มีน้ำที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย เชื่อว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนจังหวัดกาญจนบุรี ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของพัฒนาที่ดินเองเนี่ยเราได้เข้ามามีส่วนร่วม เป็นการวิเคราะห์พื้นที่นะฮะเพื่อให้การ ให้ทราบถึงคุณสมบัติของดินว่ามีข้อ จำกัดมีความอุดมสมบูรณ์มีความเหมาะสมอย่างไร เพื่อจะได้ให้คำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรเนี่ยได้แก้ไขอย่างถูกต้องเหมาะสม แล้วก็สามารถผลิตพืชหรือทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืนด้วยครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่โครงการนะครับเขาก็อาศัยแต่น้ำฝนเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยไม่มีระบบชลประทานนะครับแม่น้ำสายหลักก็ไม่มีมีแต่ลำห้วยเล็กๆแล้วพอฝนตกมาเนี่ยก็จะไหลลงสู่ลำห้วยแล้วไหลลงไปที่ต่ำคือจากกาญจนบุรีก็ลงไปที่สุพรรณบุรีนะฮะชาวบ้านเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะไม่มีเขื่อนไม่มีในพื้นที่ไม่มีเขื่อนไม่มีฝายด้วยนะฮะมีก็มีอยู่ห่างไกลนะฮะคราวนี้พอ เราไปพบแหล่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ที่เรามาดำเนินโครงการเนี่ย ก็ พอเรานำขึ้นมาใช้ได้ ถ้าในอนาคตถ้าทำได้เต็มประสิทธิภาพและตามที่คาดหวังมาจริงๆเนี่ยคาดว่า อีสานภาคกลางนี่โดนลบออกจากแผนที่ประเทศไทยแน่นอนนะครับก็ยินดีล่วงหน้ากับชาวอำเภอเลาขวัญชาวตำบลหนองฝ้ายด้วย
เป็น พระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะครับ ที่ได้รับ เอาโครงการ น้ำบาดาล ส่งน้ำระยะไกลเนี่ยเป็นโครงการของพระราชดำริด้วยนะครับ ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจของชาวตำบลหนองฝ้ายและอำเภอเลาขวัญเพราะอำเภอเลาขวัญนี้ยังไม่มีนะครับโครงการที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เป็นโครงการพระราชดำริด้วยอะไรเงี้ยนะ ถือว่า เป็นบุญนะครับเป็นบุญว่าครั้งหนึ่ง เราในฐานะเคยเป็นผู้นำของท้องถิ่น นะครับแล้วก็ ถือว่าเราได้เสนอโครงการอันนี้มาช่วยชาวบ้านถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับชาวบ้านเยอะเลยครับนะชาวบ้านเนี่ย จากเดิมแค่พืชผักสวนครัวอะไรชาวบ้านต้องซื้อกินทั้งหมด หลังจากมีน้ำแล้วนะผมว่าชาวบ้านก็น่าจะปลูกได้พืชผักสวนครัวนะ โดยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้อีกระดับหนึ่งครับ แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตน่าจะดีขึ้นนะครับ
ที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจะมีประชาชนที่ได้รับประโยชน์จากโครงการทั้งหมด 9 หมู่บ้านจำนวน 5,786 คน หรือ 1,856 ครัวเรือน และพื้นที่เกษตรกรรม 3,000 ไร่ก็จะมีน้ำบาดาลสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกร อย่างการเลี้ยงโคขุน การปลูกหญ้าเนเปีย หรือปลูกหน่อไม้ฝรั่ง น้ำบาดาลก็ได้สร้างประโยชน์อย่างมากค่ะ นอกจากนี้นะคะเราจะพาไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหนึ่งพื้นที่ คือที่ตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจา ติดตามรับชมได้ในรายการหนึ่งในพระราชดำริสัปดาห์หน้า เวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ